สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับกับ สาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยง นกเขาใหญ่ครับวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ผมได้ไลฟ์สดไป นะครับเกี่ยวกับนก แก่ป่านะครับก็มีคนทัก คอมเมนต์เข้ามาว่า มีวิธีการนะครับดูยังไงนะครับสำหรับนกแก่ป่า นะครับคำว่านกแก่ป่าก็คือนกที่ นกที่มีอายุนะครับอยู่ในป่านะครับหลายปีแล้ว นะครับอาจจะเป็น ห้าปีหกปีนะครับหรือมากกว่านั้น อาจจะถึงสิบปีเลยก็ได้ นะครับตรงนี้เรียกว่านกแก่ป่าซึ่ง นะครับเมื่อนกอายุเยอะๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่มัน แตกต่างไปจากนกหนุ่มๆนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น สามอย่างหลักๆด้วยกัน นะครับอย่างแรกก็คือแข้ง นะครับแข้งนี่สำคัญมากนะครับถ้าเป็นนกหนุ่มเนี่ยนะครับแข้ง มันจะไม่เป็น เกล็ดขึ้น นะครับแข้งนี่มันจะใสมันจะเงา นะครับมันจะอวบอูม นะครับมีน้ำมีนวล นะครับอันนั้นคือนกที่ขึ้นมาใหม่ นะครับอันนี้คือเรื่องของแข้งนะครับสองก็คือ สีสีของนก นะครับสีของนกนี่จะดูยากนิดนึง นะครับ เพราะว่าสีมันใกล้เคียงมันถือว่ามันยังเป็นนกป่าอยู่ ยังไม่เป็นคนบ้าน แต่ถ้าเมื่อไหร่นกที่ถ่ายขนเป็นคนบ้านแล้วนี่คือมันจะดูง่ายขึ้น นะครับแต่นกตัวนี้ก็คือ ยังเป็นขนป่าอยู่ นะครับแต่สีนะครับให้เราดูขอบนะครับขอบสนับปีก สีมันจะเข้ม กว่านกป่าปกตินกที่เป็นนกอายุรุ่นๆนะครับ นะถ้าเป็นนกอายุรุ่นๆนี้ ขอบสนับปีกเนี่ยนะครับ มันจะไม่ออก แดงมาก นะครับโดยเฉพาะหน้าอกนะครับสีหน้าอกกับสีสนับปีกนี่ สีมันจะใกล้เคียงกันมากครับ อ่าสีมันจะแบบว่าโทนเดียวกันแต่ถ้าเป็นนก นกที่เป็นนกอายุรุ่นๆเนี่ยนะครับ สีหน้าอกนะครับจะไปแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็สีของขอบสนับปีก นะครับมันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึงในการดู นะครับเรื่องของ สีของสนับปีกจะต้องจะต้องมีความรู้เดี๋ยวค่อยศึกษาไปเดี๋ยวก็คงจะจะเข้าใจเอง นะครับต่อไปก็คืออาการดิ้น นะครับ นกแก่ป่านี่คือต้องยอมรับนะครับว่าดิ้นนี่ดิ้นแน่นอนดิ้นแล้วก็ แบบ ดิ้นแบบเลี้ยงไม่เชื่องเลยแหละนะครับตัวไหนที่มันจะเลี้ยงไม่ได้ นะครับมันจะดิ้นอย่างนั้นนะครับบางตัวแตกพัง หัวแตกจมูกแตก นะครับดันกรงลายคอนี่พังหมด นะครับนกพวกนี้ผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ ปล่อยเลยครับพวกแก่ป่าดิ้นแบบเนี้ย นะครับแต่มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เรา ต้องค้นหาก็คือแก่ป่าดิ้นสักหน่อยต่อไปอยู่ครับพออยู่แล้วก็จะ เทียบคูก็จะเหมือนนกที่เลี้ยงมาเป็น เป็นปีอะนะครับ นกมันก็จะขึ้นอะไรเหมือนตัวเนี้ย นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นนกแก่ป่าที่ เลี้ยงได้ นะครับนะแก่ป่าบางตัวส่วนมากจะเสียครับส่วนมากเลย จะมีบางตัวเท่านั้นที่ ที่ที่ขึ้นเร็ว นะครับแล้วก็อยู่เลยนะครับ สามารถที่จะเอาออกฝึก ได้เลยนะครับสำหรับ คนที่ชอบฝึกในช่วงอายุที่ สามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยนะครับ นะ แต่ต้องดูให้ออกนะครับว่าเป็นนกแก่ป่าจริง นะครับแต่สำหรับผมแล้วคือจะแก่ป่าหรือนกดาวรุ่งขึ้นใหม่ นะผมก็ต้องรอ ขวบเหมือนเดิมครับ รอขวบรออายุเหมือนเดิม นะครับนี่แหละที่ผมอยากได้เพราะว่านกแก่ป่านี่ มันขึ้นเร็วนะครับมันขึ้นเร็วมาก นะครับอ่าแต่ว่านกนกรุ่นก็ก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าเราจะดูที่เกล็ดแข้งนะครับนี่สำคัญที่สุด นะครับการดูนกอายุ นะครับส่วนดูเล็บ จะเกี่ยวไหมนะครับเล็บนี่อยู่ที่ตระกูลนกนะครับ ตระกูลไหนที่เล็บสั้น จะอายุสิบปียี่สิบปีก็ยังสั้นเหมือนเดิม นะครับไม่มียาวครับอ่ามันอยู่ที่ตระกูลนก นะครับแต่ถ้า นกตระกูลที่เล็บ เล็บนี่ยาวเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่ามันอายุเยอะด้วย นะครับก็คือมันจะยาว บางตัวนี่ม้วนขด นะครับเหมือนก้นหอยเลยก็มี นะครับอันนั้นคือคือตระกูลที่เล็บยาวก็จะช่วยดูเพิ่มเติมก็คือเรื่องเล็บ แต่ถ้าเป็นตระกูลเล็บสั้นนี่มันก็จะสั้น นะครับสั้นอยู่อย่างนั้นเลยนะครับไม่มียาว ผมเลยไม่เอาประเด็นนี้มาเป็นหลัก ในการดูเล็บแต่ถ้าเป็นตระกูลที่ยาวนี่สามารถดูได้ นะครับดูเล็บที่มันยาวมันขดเป็นเกลียวหรือยาวโค้งงอ นะครับเหมือนเล็บเหยี่ยวเนี่ยนะครับอันนั้นใช้ดูในเฉพาะตระกูลนกที่มันเป็นเล็บยาวนะครับแต่ถ้าตระกูลเล็บสั้นนี่ดูยากครับว่าจะดูว่ามันจะยาวตอนไหนมันจะไม่ยาวนะครับมันจะอยู่อย่างนั้น นะครับนะอันนี้คือ นกแก่ป่านะครับผมจะชอบ ผมจะชอบที่สุดเลยนะครับเพราะว่า เลี้ยงแล้ว ขึ้นช้าขึ้นเร็วถ้าไม่ขึ้นก็ปล่อย นะครับก็จะไม่ได้เลี้ยงนาน นะครับนะแต่ถ้าตัวไหนขึ้นก็คือประมาณสองเดือนสามเดือนนี่ก็คือเทียบคูแล้ว นะครับส่วนมากนกที่เทียบคูถ้าส่วนใหญ่ส่วนมากจะเป็นนกที่อายุได้เป็นนกแก่ป่าแล้ว นะครับซึ่งถามว่านกแก่ป่านี่ เราจะกำหนดอายุได้ไหมคือคือไม่สามารถที่จะกำหนดอายุได้ นะครับนะที่เราไม่รู้เลยก็คืออายุป่ามันเท่าไหร่ แต่รู้ว่าอายุเยอะแน่นอน นะครับไม่ต่ำกว่าห้าปีหกปี นะครับอ่าตรงนี้คือคือนกแก่ป่านะครับมันก็จะดิ้นอย่างเงี้ยแหละนะครับมาแรกๆดิ้นนะครับ นกตัวนี้นะครับผมแบ่งมากับพ่อบัตร นะครับผมเห็นลายผมเห็นอะไรแล้วก็คือแบบ ผ่าน นะครับผ่านดูดูดูแข้งนะครับ ดูดูแข้งนะครับดูเกล็ดเกล็ดหลุดก็มีแล้วครับมาที่แข้ง นะครับแข้งนกเกล็ดหลุดยังมีเลย นะครับอันนี้คือ อ่าสามารถที่จะดูได้แล้วก็เกล็ด หลุดแล้วก็แข้งมันก็จะไม่ จะไม่ฉ่ำเท่าไหร่ครับแข้งมันก็จะแบบ เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็ ก็ไม่แก่มากครับพี่น้องครับไม่ถึงกับสิบปีขึ้น นะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับห้าปีหกปีแล้วนะครับนกไม่ต่ำกว่านี้ นะครับ แต่ถ้าพวกแก่ป่าแบบสีแบบโอ้โหแดงจัดเหมือนเราที่แบบเลี้ยงมาแล้วพวกนั้นนะ มีสิบปีอะอย่างนั้นนะ พวกนั้นขึ้นเร็วนะครับถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็คือเลี้ยงไม่ได้เลยนะครับดิ้นอยู่อย่างนั้นนะครับ พังหมดนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่ขึ้นเร็วก็คือแบบ ดิ้นเดือนแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงเดือนเลยตามบางทีดิ้นแรงๆแล้วก็หยุดไปเลย พอหยุดแล้วขึ้นเลยครับทีนี้ยาวๆครับ นะตั้งตัวเร็วมากเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็หลุดนะครับนี่เกล็ดแข้ง เห็นไหมครับหลุดเหมือนกันนะครับนี่นะครับการดูนกแก่ป่านะครับสำหรับคนที่ ที่ชอบนกแก่ป่านี่ก็ก็ก็จะได้เปรียบ นะครับอ่าก็จะได้เปรียบเรื่องอ่า อายุนกนะครับเวลาไปเล่นแล้วมันไม่มีหลบนะครับนกที่มีอายุเยอะๆนะครับนี่แหละทำไมต้องรอหนึ่งปีนะครับรอสองปีเพราะว่านกบางตัวมันยังไม่พร้อมครับพี่น้องครับ อ่ายังไม่พร้อม ตัวขึ้นช้าก็ขึ้นช้าจริงๆนะครับเพราะว่ามันยังไม่พร้อมนะครับต้องรอให้มันอายุมันดีก่อน นะครับนกมันจะเล่นของมันเองครับเมื่อมันเมื่อมันถึงเวลาของมัน นะครับต้องรอเวลา ตัวขึ้นช้าขึ้นเร็ว นะครับไม่ใช่ว่า จะขึ้นเร็วหรือแบบไม่ขึ้นทุกตัวนี่นะครับมันอยู่ที่อายุนกเป็นเกณฑ์นะครับในการ ที่จะขันนะครับแล้วก็ ขันเต็มเสียงเร็วอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็ ฝากให้พี่น้องนั้น ลองไปพิจารณาดูว่านกที่มีอายุ แก่ป่าเนี่ย ยังไงนะครับผมก็ได้หลายตัวนะ นะครับได้หลายตัวอยู่สมัยก่อนที่ที่ที่เลี้ยงนกนะครับนกแก่ป่า ก็ส่วนมากจะขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็วมากนะครับถ้าตัวไหนมันขึ้นคือไม่ต้องรอให้เป็นปีอะครับ ประมาณ เดือนสองเดือนก็เริ่มขันเริ่มอะไรแล้วนะครับพอเดือนที่สามก็โอ้โหปล่อยเสียงเต็มเทียบคูแบบเมื่อกี้ นะครับนี่นะครับที่ผมชอบนะครับ ก็เอามาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับสำหรับนกแก่ป่าก็ดูอยู่สามจุดหลักๆนะครับจุดแรกก็คือดูแข้ง นะครับดูแข้งต้องมีเกล็ดเกล็ดแข้งขึ้น บางที่ก็บางที่ก็เรียกเกล็ดกระเทียมอะไรก็แล้วแต่ นะครับอ่าอันนี้คือเกล็ดแข้ง นะครับสองก็คือสีนะครับสีนะขอบขอบสนับปีมันจะแดง นะครับสีมันจะออก สีเหมือนหน้าอกของมัน นะครับแต่ถ้าเป็นนกใหม่นี่สีหน้าอกกับสีนี่มันมันจะต่างกันอยู่ นะครับแล้วก็การดิ้นนะครับการดิ้น การดิ้นของนกนะครับก็จะดิ้นแบบ จะเป็นจะตายนะครับสุดท้ายตัวอยู่ก็อยู่นะครับตัวไม่อยู่ก็ เรียบร้อยนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินี่แหละครับผมเนาะอ่ะก็ลองไปพิเคราะห์นะครับลองดูวิเคราะห์ลองดูว่า ยังไงนะครับท่านชอบหรือเปล่านกแก่ป่า นะครับส่วนผมนี่ลูกนกที่ต่อได้นกดาวรุ่งนี่ไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงเท่าไหร่ครับนกที่ ลายคอยังไม่ขึ้นเนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อย ค่อยสนใจนะผมจะสนใจพวกนี้ครับพวกเกล็ดแข้งหนาๆแข้งแห้งๆนะครับ ชอบเหลือเกินนะครับเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ในการคัดนกของแต่ละค่ายของแต่ละท่านแล้วกันถือว่าเป็นข้อมูลไปเสริมในการคัดนกแล้วกันนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องนี่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ